One, two, three, come on!
Come on, come on.
ค่ะเข้าสู่ช่อง Yureekoe Channel วันนี้นะคะ เราจะมาให้ทุกคนดูนะคะ ว่าไปโรงเรียนเนี่ยนะคะ เราเอาอะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยต้องเป็นกระเป๋านักเรียนนะคะ กระเป๋านักเรียนอันนี้นะคะ จะเป็นของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีเป็นช่องเล็กช่องใหญ่แล้วก็มีช่องแบบนี้นะคะ ที่ใส่น้ำแล้วก็อีกอันนึงเป็นกระเป๋าเล็กเล็กอีกเป็นกระเป๋าสะพายอีกอันนึงนะคะ เอาไว้ใส่แบบพวกของกระจุกกระจิกใส่น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ที่แบบสามารถพกพาไปได้ง่ายนะคะ อย่างต่อไปเป็นนี่เลยค่ะ หนังสือสมุดนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีเป็นกล่องดินสอค่ะ ข้างในก็จะมีเป็นปากกาดินสอแล้วก็ยางลบค่ะทุกคน ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสีนะคะ เป็นกระเป๋าสี ต่อไปค่ะทุกคนก็จะมีเป็นไม้บรรทัดนะคะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นแฟ้มค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะ มีเป็น เอาบัตรไปด้วยนะคะ เป็นเป็นบัตรนะคะนี่ นี่ค่ะจะเป็นบัตรนักเรียนบัตรประจำตัวนะคะ เวลาไปกินข้าวที่โรงอาหารก็คือติดในการซื้อได้เลยนะคะ จะเติมต้องเติมตังค์ในนั้นนะคะ ต่อไปเป็นทิชชู่เปียกค่ะ ทิชชู่เปียกนะคะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ โอเคค่ะ ต่อไปอย่างต่อไปค่ะเป็น ทิชชู่ปกติ เป็นทิชชู่นะคะ ต่อไปจะเป็นกล่องใส่เม็ดนะคะ กล่องใส่เม็ดนะคะ เอาไว้เผื่อนะคะ เผื่อเปื้อนเผื่อเลอะน้ำเผื่อเป็นโดนอะไรนะคะ ต่อไปเป็นสเปรย์ and gel นะคะ เพราะว่าดูโควิดอย่างนี้เราก็ต้องพ่นตามพ่นตามโต๊ะนะคะ ตามโน่นตามนี่เนาะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำค่ะ เป็นน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ โรงเรียนเราเนี่ยเขาให้โทรศัพท์ไปได้นะคะ แล้วก็เอาไปนะคะ เพราะว่าไว้โทรหาคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลามารับนะคะ โอเค นี่คือของทั้งหมดที่เราเอาไปโรงเรียนในวันนี้ ในวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มจัดกระเป๋ากันเลยค่ะทุกคน อย่างแรกเลยต้องใส่ เออเขาเรียกว่าอะไรสมุดในช่องใหญ่นะคะ แต่ว่าใส่แฟ้มไปก่อนนะคะ ใส่แฟ้มในช่องใส่แฟ้มนะคะดู กระเป๋านะคะไปกันนี่กัน ต่อไป อันนี้ ค่ะทุกคน ต่อไปจะเป็นกล่องดินสอ กล่องสี กระเป๋าสีนะคะกล่องสีที่ใส่สีนะคะ ต่อไปตามด้วย นังสือกองโตๆของเรานะคะทุกคนเออ อืมเราหยิบใส่กระเป๋าไปเลยนะคะทุกคน หยิบใส่กระเป๋าวิชานะคะ จึ๊บ วิชาเพิ่ม สองวิชา นี่ใส่เข้าไปเลยค่ะทุกคน หนังสือเยอะมากเลย ชึง ชึงเต็มเลยนี่ค่ะทุกคน และแน่แน่กระเป๋ามากๆเลยนะคะ ก็จะปิดไปเลยนะคะปิดกระเป๋าเฮ้ยลืมไม้บรรทัด ใส่ก็ไม้บรรทัดไปด้วยเราจะใส่ไว้ในช่องแฟบนะคะ ที่ใส่ไว้ข้างๆดีกว่าตรงนี้ จะได้ ช่องแฟบหน่อย ค่ะทุกคน ค่ะก็เดี๋ยวเรามาใส่ตรงช่องข้างหน้านะคะช่องข้างหน้าข้างช่องนี้นะคะเราจะใส่เป็นพวกกล่องเมสนะคะเป็นพวกแบบกล่องเมส มีทิชชู่ค่ะทิชชู่เอาไปสามอันเลยเนาะ เดี๋ยวไปสองอันนี้เอาไปสองอันดีกว่าค่ะจะได้ทันนะคะ ไม่จะได้ไม่เยอะนะคะอันนี้เอาไว้สำรองด้วยนะคะแล้วก็จะมีเป็น <laughs> จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์สีเขียวกับเจลแอลกอฮอล์นะคะใส่ลงไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวเอาวันนี้ใส่ในกระเป๋านี้ดีกว่า ต่อไปค่ะจะเป็นนี่เลยค่ะเป็น ทิชชู่เปียกนะคะใส่ไป ค่ะ ก็ช่องหน้าก็จะมีประมาณนี้นะคะ ก็ต่อไปค่ะ กระเป๋าเล็กของเรานะคะก็อย่างแรกเลยค่ะใส่ โทรศัพท์ค่ะ ค่ะแล้วก็ตามด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ทุกคนใส่เจลแอลกอฮอล์เข้าไปนะคะค่ะทุกคนเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีทิชชู่อีกอันนึงนะคะไว้ นะคะแล้วก็มีบัตรค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ โย ค่ะก็มีเท่านี้นะคะแล้วก็อุ้ยเอาลืมเลยอ่ะมันมีกระเป๋าเงินด้วยขอตัวไปเอากระเป๋าเงินแป๊บนึงนะคะ ค่ะนี่ก็เอากระเป๋าตังค์มาแล้วนะคะข้างในก็จะมีเงินนะคะคือเราเอาไปเพราะว่าพรุ่งนี้คือเราต้องเอาไปเติมบัตรนะคะเพราะว่าเงินในบัตรเราเนี่ยจะหมดแล้วนะคะก็เลยต้องเอาเงินไปเติมบัตรด้วยนะคะวันพรุ่งนี้นะค่ะก็ใส่ลงไปเลย นี่เลยค่ะทุกคน นี่ ไปโรงเรียนก็เอาประมาณนี้ไปนะคะ ทุกคนค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบพระคุณค่ะ